นักเตะคนนี้ระวังไว้ให้ดีถ้าหากว่าเอ็มบัปเป้ย้ายมาร่วมทีมเรอัลมาดริดแล้วนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก Diario Sport ครับ รายงานบอกว่ามี 4 ทีมจากพรีเมียร์ลีกครับจับตามองโรดริโก โกเอสของเรอัลมาดริด รายงานบอกว่าโรดริโก โกเอสครับจะได้รับผลกระทบมากที่สุดนะหากว่าเอ็มบัปเป้ย้ายมาจากเปแอสเชมาอยู่กับเรอัลมาดริดในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ รายงานบอกว่าบรรดาสโมสรชั้นนำของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับต่างจับตามองสถานการณ์ของโรดริโก โกเอสกองหน้าทีมชาติบราซิลของเรอัลมาดริดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากการมาของเอ็มบัปเป้มากที่สุดในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ เราต้องบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยกำลังพบกับช่วงซัมเมอร์ที่น่าสนใจครับหลังคาดการณ์ว่าเอ็มบัปเป้กำลังจะย้ายมาร่วมทีมหลังหมดสัญญากับเปแอสเชนะครับซึ่งมีแนวโน้มว่าคาร์โล อันเชลอตติกุนซือของมาดริดเองจะเปลี่ยนแปลงระบบการเล่นอีกครั้ง เพื่อรองรับเอ็มบัปเป้ที่กำลังจะย้ายเข้ามา และอาจจะส่งผลกระทบต่อนักเตะบางคนโดยเฉพาะโรดริโกซึ่งมีแนวโน้มว่าจะเสียตำแหน่งมากที่สุดนะครับ โรดริโก โกเอสครับย้ายจากซานโตสมาอยู่กับเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์ปี 2019 แม้นักเตะจะมีบทบาทกับทีมชุดขาวมากขึ้นตามลำดับ แต่ว่าแนวรุกวัย 23 ปีคนนี้ ยังทำผลงานแบบขาดความคงเส้นคงวาเมื่อเทียบกับเพื่อนร่วมชาติอย่างวินิซิอุส จูเนียร์นะครับจนมีโอกาสถูกเคลียร์ออกจากทีมตัวจริง เพื่อเปิดทางให้กับเอ็มบัปเป้ก็ได้ รายงานก็บอกว่ามี 4 สโมสรชั้นนำจากพรีเมียร์ลีกครับอย่างแมนซิตี้ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลรวมไปถึงแมนยูต่างจับตามองสถานการณ์ของโรดริโกอย่างใกล้ชิด ถึงแม้เรอัลมาดริดครับมีจุดยืนเกี่ยวกับอนาคตของโรดริโกบอกว่านักเตะคนนี้ไม่ได้มีไว้ขายนะครับแต่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้หากนักเตะตัดสินใจย้ายทีมเมื่อถูกลดบทบาทลงไปนะครับ โรดริโก โกเอสครับเพิ่งขยายสัญญากับเรอัลมาดริดไปจนถึงปี 2028 และเคยตอบสื่อมาแล้วว่าเขามีความยินดีหากเอ็มบัปเป้จะย้ายมาร่วมทีมที่เรอัลมาดริดแต่โรดริโกเองครับยังคงต้องรอดูสถานการณ์ต่อไปว่าการมาของเอ็มบัปเป้นั้นเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อเขายังไงบ้างทั้งในแง่ของเวลาลงเล่น รวมไปถึงความสำคัญต่อทีมนะครับ ผลกระทบมันอาจจะมีส่วนก็ได้ ถ้าหากว่าเอ็มบัปเป้ย้ายมาร่วมทีมเรอัลมาดริดสำหรับโรดริโก โกเอสนะครับ ทุกคนแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกับแข้งรายนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม